สวัสดีครับ แฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล Merry Christmas วันนี้ Jingle bell jingle bell jingle all the bell วันนี้มีตารางโปรแกรมแข่งของสาวไทยที่นักกีฬาไทยไปแข่งที่ประเทศเกาหลีครับ ไปดูเลย วันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา Hi pass ครับโมเมธนัชชาสุขสุด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ จี เอส คันเทค คังซูวี ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง จะโมเมหรือคังซูวี ติดตามนะครับ บ่ายสองโมงสิบสี่นาฬิกา พบกันตามเวลานะครับ กดช่องบ่าวสองลูกไว้ ติดตามติดตามบ่าวสองลูกไว้จะนำผลการแข่งขันและตารางการแข่งขันแจกลิงก์ดู วอลเลย์บอลวันนี้มีลิงก์ดูที่จุด ปักหมุดใต้คลิปนี้ครับ แล้วพบกันตามเวลา บ่ายสองโมงครับ บ่ายสองโมง Hi pass พบ จี เอส คาเทค เอ็ก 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 ลีกเกาหลีใต้วอลเลย์บอล พบกันครับ